ช่วงใกล้ถึงยอดเขานะ จะต้องปีนป่ายหน้าผาขึ้นไป ชันพอสมควร นู่นขึ้นไปตรงยอดนะครับ ไกลเหมือนกัน นี่หลังจากเดินขึ้นเนินมรณะนะครับผม <laughs> เนินมรณะจริงๆเหนื่อย
ทำไมอันนี้
หอบเผาข้างหน้าคือเขาเขียวนะครับ เขาเขียว
เขาเขียว มัน แบบนี้นะนี่ เขาเขียวหนึ่งขึ้น
ยังเลย
อยู่ใกล้แค่นี้นะเนี่ย
นี่คือบริเวณวิว เขาเขียวนะครับ สันเขาเขียว เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินขึ้นยอดเขาโล้นนะครับ ตอนนี้ถึงบริเวณที่กางเต็นท์แล้วนะครับผม เดินตั้งแต่บ่ายเที่ยงครึ่งฮะตอนนี้บ่าย 4:30นะครับผม ประมาณ4 ชั่วโมง นี่คือวิว ข้างล่างก็จะเป็นวิวเขื่อนเขาแหลมนะครับ แดดจ้าหน่อย นี่ก็จะเป็นสันเขาที่เราจะเดินกลับนะพรุ่งนี้ ก้อนหินก้อนนี้ครับที่ผมยืนอยู่ตะกี้นี้นะฮะ
เราไปทำสุกยนต์ไหม ต้มฟักเลยมา ไม่ใช่แล้ว
เคยมีใช่ป่าว
มีที่
โอ้
ทำยังไงเราไม่เคยเห็น
เคยมีประวัติ
นี่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังนั่ง
แรกเหรอ
กินของหวานของหวานวันนี้เป็นอะไรครับพี่เป็ด ของหวานพี่เป็ดอะไรครับนะกำลังเคี้ยวอยู่
ทำไมอะงอกระป๋องเนี่ยแต่พี่ต้องการลิ้นจี่กระป๋องอะ
อ๋อ น้องกระป๋องนะครับลิ้นจี่ พยายามมองให้เป็นลิ้นจี่นะครับ อ๋อ
อยากกินสอดไส้
อืม แล้วก็บอกสับไส้สับปะรด
<coughs> ตอนนี้กำลังหุงข้าวนะครับ ข้างบนสามารถก่อฟืนได้นะครับผม แต่พื้นที่จะไม่มากเท่าไหร่ ตอนนี้มาครบทั้งสองกลุ่มแล้ว นู่นจะมีทางนู่นพี่เป็ดไปเขียนโปสการ์ดตรงนู้นนะครับพี่เป็ด กาบกาบ อันนี้พี่โจคนตัดอ้อยนะครับ
ไม่มีอ้อยให้ต่อเลยครับ
อ๋อไม่มีใช่ไหมพี่โอ้ผมเห็นขนก็เต็มเลย <laughs> อันนี้พระอาทิตย์กำลังตกครับสีทองของอำไพ ใช่แล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับโอ้โห ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ใช่บอก
กำลังขึ้นเลย
แอนบอกเอาคนไหม พระอาทิตย์ขึ้นไม่พอเอาคนหรือเปล่า
หรือว่าตั้งกล้องไว้
ได้ป่ะหนึ่ง
แดดอ่อนนะฮะ
ได้เอามาจากกระเป๋ากล้องป่ะ มีโอกาส
ได้กันยาที่พักแล้วนะครับ
เออแต่ไม่น่าสนใจจะกลับไปมั่นเก่าอีกสักครั้งนะไปด้วยกันบ้างล่ะ เนี่ยบัวอ่ะกันบัวอีกคนแต่ลำบากน้อยกว่านี้เยอะ
โอเคโอเค
คิดอยู่
เดินตามสันเขาลงไปนะครับนู่น ลิบๆนะครับคนเดินอยู่
ลำบากน้อยนี่
มีน้ำ
มีชันที่เดียวเองนะนอกนั้นไม่ชันเลยชันทำสามหอบแล้วนั้นไม่ชัน
หนึ่งขอยืมกล้องหน่อยดิ โหพี่เตะขึ้นไปก็เต็มก็
แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังรวมตัวกันก้อนหิน
จริงๆแล้วคนที่นิดนึง
จุดเด่นของเขาหัวโล้น ล่างก็จะเป็นทะเลหมอกครับไม่เยอะวันนี้
เขายังเดินไปถึงไหนกันไม่
ช่วงกลับนะครับเดินลงตามสันไปเรื่อยๆนะ ตอนนั้น มีหนึ่งกลุ่มที่เดินไปแล้วนะ
เอาน้ำเอาไป3 ขวดนี่บอก
อีกสองคนกำลังเดินพักอยู่ข้างบน นั่นคือเขาหัวโล้นที่เราเดิน ขากลับนะครับเนี่ย นี่เราเดินกลับแล้วนะ นั่นคือยอดที่เราค้างเมื่อคืนนี้นะ เราเดินลงอีกทางหนึ่งเดินตามสันเขามาเรื่อยๆนะ ก็จะเดินต่อไป ลงในหุบทางซ้ายมือ ขาลงนี่ก็จะเป็นลักษณะเดินลงอย่างเดียวนะตามเนินต่างๆชันพอสมควร <coughs> ผ่านพวก ต้นหญ้านะ จะมีอาการคัน ใส่เสื้อแขนยาวมาก็จะดี